5 สิ่งที่ทำให้ผู้ชายเห็นคุณค่าคุณ เราทุกคนนะคะมีคุณค่าในตัวเราเองอยู่แล้ว แต่นี่คือวิธีที่จะทำให้แฟนคุณเนี่ยกลับมาเห็นคุณค่าคุณ ข้อ 1 รู้ว่าคุณมีคุณค่า ถ้าเกิดว่าคุณอยากให้แฟนคุณนะคะ เขาเห็นคุณค่าในตัวคุณ คุณต้องเห็นคุณค่าในตัวเองก่อนใช่ไหมคะ ซึ่งการที่เรารู้สึกว่าเราเป็นคนที่มีคุณค่า เราเป็นคนที่ดี เราเป็นคนที่ยอดเยี่ยม เรารู้สึกแบบนั้นอยู่เสมอนะคะ แฟนคุณเขาก็จะรู้สึกแบบนั้นเช่นเดียวกันนั่นเอง ดังนั้นแล้วหลายๆคนเนี่ยสาวๆหลายๆคนเนี่ยคิดว่าฉันเนี่ยไม่มีคุณค่า ฉันทำงานที่ต่ำต้อยด้อยค่าไปหรือเปล่า เงินเดือนฉันน้อยไป ฉันไม่สวยไหม ฉันไม่จบการศึกษาสูงไหม ซึ่งการที่คุณคิดแบบนี้จะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเนี่ยด้อยคุณค่า ดังนั้นแล้วต้องเปลี่ยนความคิดใหม่นะคะ เปลี่ยนความคิดที่ว่าฉันเป็นคนที่มีคุณค่าคู่ควรกับผู้ชายที่ดีและรักฉันค่ะ ข้อ 2 มั่นใจในตัวเอง ข้อนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ การที่เราเนี่ยจะทำให้ผู้ชายเนี่ยเขารู้คุณค่าในตัวเรา เราต้องมีความมั่นใจในตัวเองด้วย การที่เราเนี่ยเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองนะคะ คุณจะดูพราวเสน่ห์มากๆเลย ไม่ว่าคุณจะพูดอะไรหรือว่าคุณจะทำอะไร คุณก็แบบว่าทำด้วยความมั่นใจ การเดินเนี่ยต้องทำให้มันมั่นใจนะคะ การเดินก็ต้องเดินแบบตรงๆนะคะ ซึ่งการที่เราเดินตัวตรงนะคะ อกผายไหล่ผึ่ง คุณจะดูสง่ามากๆเลย แม้แต่แฟนคุณนุชนะคะ ก็ยังชมว่าเอ้ย เธอเดินหลังตรงมากๆเลย แบบดูมีเสน่ห์ แล้วก็ดูสง่ามากๆเลย ดังนั้นแล้วสาวๆที่แบบเดินอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่านั่งไหล่ห่อเนี่ย คุณจะเหมือนคนที่แบบว่าไม่มีความมั่นใจหมดอะไรแต่อยาก ดังนั้นเปลี่ยนใหม่นะคะ เดินให้มันหลังตรงนะคะ อกผายไหล่ผึ่ง และคุณจะกลายเป็นผู้หญิงที่สง่างามมากๆเลยค่ะ ข้อ 3 ฟังความคิดของตัวเอง การฟังคู่ของเราเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะ แต่ไม่ใช่ว่าฟังเขาไปหมดทุกอย่างจนคุณไม่กล้าที่จะแสดงความคิดเห็น สมมุติว่าแฟนคุณเขาออกไอเดียแบบนี้ เขาพูดแบบนี้ใช่ไหมคะ แต่ว่าในใจคุณเนี่ยคัดค้าน ในใจคุณคิดว่ามันไม่ใช่ แล้วมันก็ไม่ตรงตามไอเดียหรือว่าความคิดเห็นของคุณ ซึ่งการที่คุณเนี่ยเก็บความคิดของคุณไว้ไม่กล้าพูดหรือว่าไม่กล้าแสดงความคิดเห็นใดๆเนี่ยทำให้คุณเนี่ยกลายเป็นผู้หญิงที่ไม่มีคุณค่า ดังนั้นแล้วจงฟังความคิดเห็นของตัวคุณเอง เมื่อคุณคิดว่าสิ่งนี้มันไม่ใช่ คุณก็โต้แย้งไปว่าฉันคิดว่าไอเดียแบบนี้ไม่ใช่นะ ฉันคิดว่าแบบนี้ฉันไม่ชอบนะ อะไรแบบนี้ ซึ่งการที่เราฟังความคิดเห็นของตัวเอง แล้วก็โชว์ออกมาให้ผู้ชายได้เห็น เขาจะกลับมารู้คุณค่าเรา เขาจะรู้ว่าเราเนี่ยเป็นคนที่มีความคิดเป็นของตัวเอง ไม่มีใครสามารถที่จะจูงจมูกคุณได้นั่นเองค่ะ ข้อ 4 ไม่ตัวติดกับแฟน ไม่มีผู้ชายคนไหนนะคะ จะชอบผู้หญิงที่อยู่ตัวติดกับเขาตลอดเวลา เขาไปไหนคุณอยากไปด้วย เขาทำอะไรคุณก็ขอตามไปด้วย เขาไป สังสรรค์กับเพื่อนก็อยากไปด้วยอะไรแบบนี้ผู้ชายจะเบื่อคุณได้ง่ายๆ และคุณค่าในตัวคุณเนี่ยจะลดลงด้วยนะคะ ดังนั้นแล้วอย่าเป็นคนที่ตัวติดกับแฟน คุณควรที่จะมีโลกของคุณไป hang out กับเพื่อนสาวของคุณไปทำสิ่งที่คุณรักคุณชอบทำสิ่งที่คุณเนี่ยแบบว่า passion มากๆ เมื่อคุณเนี่ยไม่ตัวติดกับแฟนนะคะ ครูนุชเชื่อเลยนะคะว่าแฟนคุณจะโหยหาอยากอยู่ใกล้คุณดังนั้นแล้วไม่จำเป็นที่จะต้องอยู่ตัวติดกับแฟนทุกวันนะคะ อยากไป เที่ยวกับเพื่อนก็บอกแฟนไปเลยว่าฉันจะไปเที่ยวบ้านเพื่อนนะ อาจจะค้างคืนสักวัน2วันอะไรแบบนี้นะคะ การที่คุณไม่ตัวติดกับแฟนนี่แหละจะทำให้ผู้ชายเขากลับมาเห็นคุณค่าคุณค่ะ ข้อ 5 ไม่ว่างตลอดเวลาเพื่อเขา ข้อนี้ใช้สำหรับกรณีคนที่เป็นแฟนกันนะคะ ไม่ใช่สามีภรรยากัน สมมุตินะคะว่าสมมุติคุณเนี่ยมี plan ใช่ไหมคะที่จะไปเจอครอบครัวคุณหรือว่าไปออกไปดินเนอร์กับเพื่อนสาวของคุณเนี่ยคุณมี plan แล้ว แล้วเกิดว่าผู้ชายของคุณเนี่ยเขานัดคุณว่าฉันอยากเจอเธอจังเลยเราไปดูหนังไปกินข้าวกันไหมคุณบอกเขาว่าเฮ้ยฉันไม่ว่างนะฉันมี plan แล้วอะไรแบบนี้ซึ่งการที่สาวๆเนี่ยไม่ว่างไม่ available เพื่อ ผู้ชายตลอดเวลาหรือว่าแฟนหนุ่มตลอดเวลาจะทำให้เขาเนี่ยเห็นคุณค่าในตัวคุณเขารู้ว่าคุณเนี่ยไม่ใช่ของตายสำหรับเขานั่นเอง ดังนั้นแล้วอย่าว่างเพื่อเขานะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นสามีภรรยากันเนี่ยก็ควรที่จะนัดแบบว่า วันหยุดสุดสัปดาห์เนี่ยไปดินเนอร์ด้วยกันไปเที่ยวด้วยกันไปเดินเล่นด้วยกัน ซึ่งจะช่วยทำให้ความสัมพันธ์กระชับนั่นเองค่ะ และถ้าเกิดว่าใครเนี่ยติดขัดเรื่องปัญหาด้านความรักนะคะ สามารถที่จะ ปรึกษาครูนุชได้นะคะ เป็นการส่วนตัวนะคะ จะเป็นทางแชททางวิดีโอคอลก็ได้นะคะ ถ้าใครสนใจก็ add ไลน์แอดไปที่ @krunuddy นะคะ @krunuddy นะคะ ครูนุชสามารถที่จะแก้ไขปัญหาให้คุณได้ค่ะ ด้วยรักและปรารถนาดีจากครูนุชค่ะ